สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่เราได้รับมานะคะ วันนี้เราจะเอ่อชวนไปสำรวจโลกสุดขั้วสองใบเลยค่ะ ที่ฟังเผินๆอาจจะคล้ายกันแต่จริง ๆ แล้วเนี่ยต่างกันแบบโอ้โหเหลือเชื่อเลย
ครับผม
ก็คือขั้วโลกเหนือ ดินแดนของพี่หมีขาว
ครับ
กับขั้วโลกใต้อาณาจักรของเพนกวินนั่นเองค่ะ
น่าสนใจมากครับ สองที่นี้คนมักจะสับสนหรือนึกภาพคล้ายๆกันเนอะ
ใช่เลยค่ะ และแหล่งข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็หลากหลายมากนะคะ มีทั้งข้อมูลวิทยาศาสตร์เอ่อจาก Polar Bear International เว็บท่องเที่ยวอย่าง Antarctica ยี่สิบเอ็ด บทความวิชาการหรือแม้แต่กระทู้ใน Reddit ที่ถามได้แบบเออน่าคิดเหมือนกัน
ครับ มีพอดแคสต์ความรู้ภาษาไทยด้วยนะ ที่เราเอามาอ้างอิง
ใช่ค่ะ เราจะมากลั่นกรองทั้งหมดนี้กันเพื่อหาคำตอบว่า เอ๊ะทำไมสัตว์สัญลักษณ์สองชนิดนี้ถึงไม่เคยเจอกันเองในธรรมชาติเลย มาเริ่มกันเลยนะคะ
ครับ ภารกิจวันนี้ของเราก็คือ จะมาดูกันว่าแต่ละขั้วโลกเนี่ยเขามีเอกลักษณ์ยังไง สิ่งมีชีวิตปรับตัวกันแบบไหน แล้วก็เอ่อไขปริศนาที่ทำให้โลกสองใบนี้มันไม่เหมือนกันเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเริ่มกันที่เจ้าถิ่นอาร์กติกก่อนเลย หมีขั้วโลกหรือชื่อวิตแตรบก็คือ Ursus maritimus ที่แปลว่าหมีทะเล
ครับผม ชื่อนี้ก็เหมาะดีนะครับ เพราะชีวิตมันผูกกับทะเลน้ำแข็งจริง
ชื่อนี้มีที่มานะคะ มาจาก Commander ซี เจ Phipps ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ นู่นเลย แต่จริง ๆ แล้วเอ่อคนพื้นเมืองแถบนั้นเขาก็มีชื่อเรียกหมีในภาษาถิ่นของเขามานานแล้วล่ะค่ะ
ๆ ใช่ครับ และประเด็นที่น่าทึ่งมากที่ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์อย่าง Polar Bears International เขายืนยันเลยก็คือเรื่องวิวัฒนาการของมันครับ
ค่ะ ยังไงเหรอคะ
เขาคาดกันว่าหมีขั้วโลกเนี่ยเพิ่งแยกสายวิวัฒนาการมาจากหมีสีน้ำตาลเอ่อเมื่อประมาณไม่ถึง ห้าแสน ปีก่อนนี้เองครับ
โห ไม่ถึง ห้าแสน ปี ถือว่าเร็วมากนะคะ ในเชิงวิวัฒนาการเนี่ย
เร็วมากครับ คือปรับตัวเก่งมากเพื่อให้รอดในอาร์กติกที่มันโหดขนาดนั้นได้
แล้วการปรับตัวที่ว่าเนี่ยค่ะ มีอะไรเด่นๆ บ้างคะ นอกจากที่เราเห็นภาพจำว่าขนหนาๆ ตัวใหญ่
ครับแน่นอนว่าขนหนาสองชั้นเลยนะ แล้วก็ชั้นไขมันใต้ผิวหนังที่หนามาก อันนี้คือเกราะกันหนาวชั้นดีเลย
ๆ อืม ค่ะ
แล้วก็หูหางก็จะเล็กๆครับ เพื่อลดการสูญเสียความร้อน อุ้งเท้าก็จะใหญ่ๆ แบนๆ เหมือนใส่รองเท้าลุยหิมะธรรมชาติ ช่วยให้เดินบนน้ำแข็งบางๆ ได้ดีขึ้น
อ๋อ ค่ะ
แต่ที่ผมว่าพีคสุดๆ เลยนะ คือความสามารถทั้งร่างกายข้างในครับ
ข้างในหมายถึงระบบเผาผลาญเหรอคะ
ใช่ครับ คือมันกินอาหารไขมันสูงมาก โดยเฉพาะแมวน้ำ แต่กลับไม่ค่อยเจอปัญหาโรคหัวใจ หรือเอ่อคอเลสเตอรอลสูง เหมือนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่น ๆ ครับ
โห สุดยอดเลยค่ะ ปรับตัวเก่งจริง ๆ แล้วยังฉลาดด้วยใช่ไหมคะ
ฉลาดมากครับ มีงานวิจัยเปรียบเทียบว่าความสามารถในการแก้ปัญหาเนี่ยเทียบได้กับพวกวานรชั้นสูง อย่างชิมแปนซี อุรังอุตังเลยทีเดียว
โห ทั้งอึดทั้งฉลาด สมกับเป็นเจ้าถิ่นอาร์กติกเลยนะคะ แสดงว่าทะเลน้ำแข็งนี่คือหัวใจหลักของชีวิตหมีขั้วโลกเลย
ใช่เลยครับ มันคือบ้าน คือที่หาอาหาร คือเส้นทางเดินทาง แล้วก็ยังผูกพันกับวัฒนธรรมของคนพื้นเมืองด้วย การที่ทะเลน้ำแข็งกำลังละลายเนี่ย ก็เลยเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อพวกมันเลยครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ ฟังเรื่องอาร์กติกแล้วก็อยากจะว้าไปอีกขั้วโลกหนึ่งเลยแอนตาร์กติกาหรือขั้วโลกใต้เนี่ย ภาพจำคือเพนกวินยืนเรียงเรียงกันบนน้ำแข็งกว้างๆ มันต่างกับอาร์กติกยังไงบ้างคะ
ต่างกันคนละขั้วสมชื่อเลยครับ ถ้าอาร์กติกเป็นมหาสมุทรที่มีแผ่นดินล้อมรอบ แอนตาร์กติกาเนี่ยคือทวีปครับ เป็นแผ่นดินขนาดใหญ่อันดับ ห้า ของโลกเลยนะ ที่ถูกล้อมด้วยมหาสมุทร
อ๋อ เป็นแผ่นดินไม่ใช่น้ำแข็งลอยน้ำ
ใช่ครับ เป็นแผ่นดินจริงๆ แล้วก็ครองแชมป์สุดขั้วหลายอย่างเลย เป็นทวีปที่หนาวที่สุด ลมแรงที่สุด แล้วก็แห้งแล้งที่สุดในโลก
แห้งแล้ง แต่ว่ามีแต่น้ำแข็งใช่ไหมคะ
ครับ คือมันแห้งเพราะอากาศมีความชื้นต่ำมาก ปริมาณฝนหรือหิมะที่ตกจริงๆ เนี่ยน้อยมากครับ จนได้ฉายาว่าทะเลทรายขั้วโลกไปเลย
โห ทะเลทรายขั้วโลกเพิ่งเคยได้ยินค่ะ
ครับ แต่ที่น่าทึ่งคือน้ำแข็งที่คลุมทวีปเนี่ยมันหนามากครับ เฉลี่ยก็เกือบเกือบสองกิโลเมตร
สองกิโล
ใช่ครับ แล้วบางจุดอย่างที่ข้อมูลไทย พี บี เอส Podcast เขาบอกไว้ หนาได้ถึง สี่จุดสาม กิโลเมตรอะ
สี่กิโลกว่า โอ้โห เหลือเชื่อเลยค่ะ
น้ำแข็งมหาศาลเนี่ยมันก็กดทับแผ่นดินเอาไว้ ทำให้พืชชั้นสูงแทบไม่มีเลยครับ จะมีก็แต่หย่อมเล็กๆ ตามชายฝั่งที่เป็นหินโผล่พ้นน้ำแข็งนิดหน่อย
แล้วเรื่องอุณหภูมิล่ะคะ หนาวขนาดไหนกันแน่
ติดลบตลอดปีครับ ขนาดช่วงที่เขาเรียกว่าฤดูร้อนนะ เดือนธันวาถึงมีนาที่มีแสงแดด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อุณหภูมิเฉลี่ยก็ยังอยู่แถวๆลบสามสิบถึงลบหกสิบ องศาเซลเซียส
แค่หนาวร้อนก็ยังลบสามสิบ
ครับ แล้วเคยมีบันทึกต่ำสุดที่สถานีวอสต็อกที่รัสเซียไปตั้งไว้นะครับ ได้ถึงลบแปดสิบเก้าจุดสอง องศา
โอ้ยแปดสิบเก้าจุดสอง แค่ฟังก็ขนลุกแล้วค่ะ แล้วในสภาพสุดขั้วขนาดนี้มีคนอาศัยอยู่ไหมคะ
ไม่มีเลยครับ ถ้าเป็นคนพื้นเมืองหรือคนที่อยู่ถาวรเนี่ยไม่มีเลย ต่างจากอาร์กติกที่มีคนพื้นเมืองอยู่ตั้งราวๆ สี่ ล้านคน
อ๋อค่ะ
ที่แอนตาร์กติกาจะมีก็แต่นักวิทยาศาสตร์นักวิจัย และก็เจ้าหน้าที่สนับสนุนที่ผลัดเวรกันมาทำงานที่สถานีวิจัยต่างๆ ครับ ปีหนึ่งก็ราวๆ สี่ถึงห้าพัน คนประมาณนั้น
อืม ค่ะ เป็นทวีปสำหรับวิทยาศาสตร์จริง
ครับผม แล้วก็มีเรื่องน่าสนใจทางธรณีวิทยาที่ไทย พี บี เอส Podcast เคยเล่าไว้เหมือนกัน คือเขาไปเจอซากฟอสซิลต้นไม้ใบไม้ในแอนตาร์กติกาครับ
ๆ จริงเหรอคะ ที่นั่นเนี่ยนะ
ใช่ครับ อายุประมาณ ยี่สิบ สามถึงสี่สิบสาม ล้านปีนู่นเลย มันบอกเราว่า โหเมื่อก่อนนานมากๆแล้วเนี่ย แอนตาร์กติกาเคยอุ่นกว่านี้เยอะ อาจจะเคยมีป่าด้วยซ้ำก่อนที่แผ่นเปลือกโลกจะเคลื่อนมาลงมาอยู่ตรงขั้วใต้สุด จนหนาวจัดแบบทุกวันนี้
โห จากป่ากลายเป็นน้ำแข็งหนา สี่ กิโล โลกเรานี่เปลี่ยนแปลงเยอะจริง ๆ นะคะ ทีนี้พอพูดถึงสิ่งมีชีวิตปัจจุบัน ความต่างยิ่งชัดเลยใช่ไหมคะ
ชัดเจนมากครับ อาร์กติกเนี่ยถึงจะหนาว แต่สัตว์บกนี่หลากหลายกว่าเยอะเลย อย่างข้อมูลจาก True ปลุกปัญญาก็บอกว่ามีทั้งสัตว์ใหญ่อย่างกวางเรนเดียร์วัวมัสก์หมีขั้วโลกที่เราคุยกันไป
ค่ะ แล้วก็มีสัตว์เล็ก ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ มีสุนัขจิ้งจอกอาร์กติก กระต่ายป่าอาร์กติก พวกนี้ปรับตัวเก่งมาก
แล้วพวกพืชล่ะคะ นอกเหนือน้ำแข็งแล้วมีสีเขียวๆ บ้างไหมคะ ที่อาร์กติก
ใหญ่เนี่ยมีพืชดอกตั้งเกือบ เก้าร้อย ชนิดนะครับ
เก้าร้อย
ครับ อย่างดอกป๊อปปี้อาร์กติกสีเหลืองๆ สวยๆ หรือพวกวิลโลแคระมอส ไลเคนต่างๆ แล้วก็ในน้ำจืดก็ยังมีปลาอยู่ตั้ง สิบเอ็ด ชนิดแน่
โห เยอะกว่าที่คิดมากเลยค่ะ เทียบกับแอนตาร์กติกาที่แทบไม่มีเลย แล้วทางขั้วโลกใต้ล่ะคะ นอกจากน้องเพนกวินที่เราเห็นบ่อยๆ มีใครอีกบ้าง
คือถ้าเอาแบบสัตว์บกจริง ๆ ที่อยู่บนพื้นทวีปเลยนะ แทบไม่มีครับ ที่เด่นสุดคือแมลงตัวเล็กๆ ไม่มีปีกชื่อ Belgica antarctica
แมลง
ใช่ครับแมลง แต่ชีวิตส่วนใหญ่ในแอนตาร์กติกาเนี่ยมันจะอยู่ตามทะเลชายฝั่งซะมากกว่า มีนกทะเลเยอะแยะเลย แล้วก็พวกแมวน้ำ
แมวน้ำนี่มีหลายแบบไหมคะ
มีหลายชนิดเลยครับ อย่างแมวน้ำเสือดาวที่หน้าตาดุๆหน่อย แมวน้ำเวดเดล แมวน้ำกินปู แล้วก็พวกนี้คือเขาอยู่ที่นั่นมานาน ไม่มีศัตรูบนบกตัวใหญ่ ๆ แบบมีข่าวที่อาร์กติกไงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ สัตว์ที่นั่นเลยอาจจะเอ่อไม่ค่อยได้ระวังภัยจากบนบกเท่าไหร่
ประมาณนั้นครับ ส่วนในทะเลนี่โอ้โห อุดมสมบูรณ์มาก เป็นแหล่งรวมของวาฬเลยทั้งวาฬมิงค์วาฬเพชฌฆาต วาฬหลังค่อม แล้วก็ราชาแห่งมหาสมุทรอย่างวาฬสีน้ำเงิน
สุดยอดเลยค่ะ
ครับ แล้วหัวใจสำคัญของระบบนิเวศที่นั่นเลยคือคริลหรือคริลครับไอตัวเล็กๆ คล้ายกุ้งเนี่ยเป็นอาหารหลักของสัตว์ใหญ่เยอะมาก
อ๋อ ตัวคริลนี่เอง
ใช่ครับ ส่วนพืชบนบกเนี่ย อย่างที่บอกน้อยมากจริง ๆ มีแค่มอส ไลเคน แล้วก็พืชดอกแค่ สอง ชนิดเองครับ คือหญ้าขนแอนตาร์กติก กับอีกชนิดหนึ่งที่ขึ้นได้เฉพาะที่ที่แบบอุ่นหน่อยๆ ไม่มีน้ำแข็งในช่วงหน้าร้อนสั้น
ต่างกันลิบลับเลยนะคะ เรื่องสิ่งมีชีวิตเนี่ย แล้วเรื่องการปกครองก็ต่างกันด้วยใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ อันนี้ก็ต่างชัดเจน ดินแดนในอาร์กติกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ แปด ประเทศครับ รัสเซีย แคนาดา อเมริกาอะไรพวกนี้ แต่แอนตาร์กติกาเนี่ยทั้งทวีปเลยอยู่ภายใต้สนธิสัญญาแอนตาร์กติก
ค่ะ ส่วนที่สัญญานี้ว่ายังไงนะคะ
ก็คือกำหนดให้ทวีปนี้เป็นเขตสำหรับวิทยาศาสตร์ และสันติภาพเท่านั้น ห้ามมีกิจกรรมทางทหาร ห้ามอ้างกรรมสิทธิ์ และก็ส่งเสริมให้ทุกประเทศร่วมมือกันวิจัยครับ
ดีจังเลยค่ะ เป็นทวีปเพื่อส่วนรวมจริง ๆ ข้อมูลทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพความแตกต่างชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ทั้งภูมิศาสตร์ อากาศ สิ่งมีชีวิต การปกครอง ทีนี้มาถึงคำถามไฮไลท์เลย ที่หลายคนก็คงสงสัยเหมือนกันค่ะ
ครับ
ทำไมสัตว์ที่ดูจะปรับตัวเก่งกับความหนาวเย็นเหมือนเหมือนๆกัน อย่างหมีขั้วโลกกับเพนกวินเนี่ย ถึงอยู่กันคนละขั้วโลกเลยล่ะคะ ไม่น่าจะมาเจอกันได้เลยเหรอ
คำตอบหลักๆ เลยนะครับ อยู่ที่ประวัติศาสตร์ วิวัฒนาการกับเรื่องภูมิศาสตร์ครับ อย่างที่คุยกันไปตอนต้น หมีขั้วโลกเนี่ยต้นกำเนิดบรรพบุรุษมันคือหมีสีน้ำตาลที่อยู่ในซีกโลกเหนือ เพิ่งวิวัฒนาการมาไม่นานนี้เอง
ค่ะ
ส่วนเพนกวินทุกชนิดเลยนะ เป็นนกที่บินไม่ได้ แล้วก็วิวัฒนาการมานานกว่าหมีเยอะมากในซีกโลกใต้ครับ มีศูนย์กลางความหลากหลายอยู่แถวๆทวีปแอนตาร์กติกา กับพวกเกาะต่างๆ ในมหาสมุทรใต้
อ๋อ ต้นกำเนิดอยู่คนละซีกโลกเลย
ใช่ครับ แล้วปัจจัยสำคัญที่เหมือนเป็นกำแพงธรรมชาติกั้นไว้เลยนะ คือกำแพงความร้อน หรือ thermal barrier แถวแถวๆเส้นศูนย์สูตรครับ
กำแพงความร้อน
ครับ คือเพนกวินเนี่ย มันเป็นสัตว์เลือดอุ่นที่ปรับตัวกับความเย็นจัด แล้วมันบินไม่ได้ใช่ไหมครับ มันไม่สามารถว่ายน้ำหรือเดินทางบกข้ามเขตน้ำอุ่นจัดๆ แถวเส้นศูนย์สูตร เพื่อจะไปซีกโลกเหนือได้
อ๋อ ค่ะค่ะ มันร้อนเกินไปสำหรับเพนกวิน
ใช่ครับ แล้วในทางกลับกันหมีขั้วโลกที่ปรับตัวกับอากาศโคตรหนาวเนี่ย มันก็ทนร้อนไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ไม่สามารถเดินทางข้ามมหาสมุทรกว้างๆกับเขตอบอุ่นๆ เพื่อจะไปถึงแอนตาร์กติกาได้เหมือนกันครับ อีกอย่างคือทวีปมันก็อยู่ห่างกันมากมาตั้งแต่ก่อนหมีขั้วโลกจะเกิดมาอีก
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมีกำแพงธรรมชาติกั้นไว้จริง ๆ แต่ก็น่าสนใจนะคะว่าเอ่อในอดีตที่อาร์กติกเองก็เคยมีนกที่คล้ายๆเพนกวินเหมือนกัน
ใช่ครับ เรื่องนี้ใน Reddit เขาก็คุยกันเหมือนกัน เคยมีนกชนิดหนึ่งครับ ชื่อนกออกใหญ่ หรือ Great Auk อาศัยอยู่แถวอาร์กติกกับแอตแลนติกเหนือนี่แหละ ล่าจนสูญพันธุ์ไปเมื่อร้อยกว่าปีก่อน
โห น่าเสีย
เสียดายจังเลยค่ะ ไม่งั้นอาร์กติกก็จะมีเพนกวินเป็นของตัวเองแล้วสิคะเนี่ย เกือบเกือบจะเรียกอย่างนั้นได้เลยครับ มันเป็นตัวอย่างของสิ่งที่เรียกว่า convergent evolution คือสัตว์คนละสายพันธุ์ แต่มาอยู่ในสภาพแวดล้อมคล้ายๆกัน ก็เลยพัฒนาลักษณะคล้ายๆกันขึ้นมา
น่าเสียดายจริง ๆ ค่ะ ที่นกออกใหญ่ไม่อยู่แล้ว ทีนี้มีคำถามจากใน Reddit อีกแล้วค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก เขาถามเล่น ๆ ว่า ถ้าสมมุติแบบสมมุตินะคะว่าเราลองจับหมีขั้วโลกเนี่ย ไปปล่อยที่แอนตาร์กติกาดูบ้าง อะไรจะเกิดขึ้นคะ
ฮ่าฮ่าเป็นคำถามที่ชวนคิดดีนะครับ แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์เคยให้ความเห็นไว้ด้วย อย่าง professor Andrew Desrochers เนี่ย เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องหมีขั้วโลกเลยนะ เขาบอกว่า
ค่ะ
ถ้ามองแค่ในมุมของหมีขั้วโลกอย่างเดียวนะ แอนตาร์กติกาเนี่ยสวรรค์เลยครับ
สวรรค์เลยเหรอคะ ทำไมล่ะคะ
เพนกวินอีก ห้า สายพันธุ์ นกทะเลอื่น ๆ อีกเพียบ แล้วที่สำคัญคือ สัตว์ที่นั่นอย่างที่เราคุยกันตะกี้ มันไม่มีประสบการณ์หรือสัญชาตญาณระวังภัยจากนักล่าบนบกตัวใหญ่ ๆ อย่างหมีขั้วโลกมาก่อนเลย
อ๋อ เหมือนเป็นบุฟเฟ่ต์ไม่อั้นให้หมีขั้วโลกเลยสิคะแบบนี้
ใช่เลยครับ คำนี้เป๊ะเลย นักวิทยาศาสตร์ใช้คำว่าบุฟเฟ่เลยครับ
แต่แต่นี่คือหายนะทางระบบนิเวศครั้งใหญ่เลยนะคะ
แต่
การเอาสิ่งมีชีวิตนักล่าที่ไม่เคยมีอยู่ในระบบนิเวศนั้นมาก่อนเข้าไปปล่อยเนี่ย มันจะส่งผลกระทบแบบรุนแรงมาก
อ๋อค่ะค่ะ
สัตว์ท้องถิ่นทั้งแมวน้ำเพนกวินนกต่างๆ อาจจะโดนล่าแบบ โอ้โห ลดจำนวนฮวบฮาบ หรืออาจจะถึงขั้นสูญพันธุ์ไปเลยก็ได้ ระบบนิเวศของแอนตาร์กติกาที่มันเปราะบาง แล้วก็วิวัฒนาการมาแบบโดดเดี่ยวเนี่ย จะพังทลายลงแน่นอนค่ะ
เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมถึงห้ามทำเด็ดขาด การแทรกแซงธรรมชาติแบบนี้มันอันตรายจริง
ถูกต้องค่ะ ปล่อยให้หมีอยู่อาร์กติก เพนกวินอยู่แอนตาร์กติกา ตามธรรมชาติน่ะ ดีที่สุดแล้วค่ะ ค่ะ ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้ถ้ามองมาที่ปัจจุบันบ้าง ทั้งสองขั้วโลกตอนนี้ก็กำลังเผชิญปัญหาใหญ่ คือเรื่องโลกร้อน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ผลกระทบที่เกิดขึ้นมันเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างคะ
มีทั้งส่วนที่เหมือนและต่างครับ ที่เหมือนคือทั้งสองที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป แต่รูปแบบกับผลกระทบเนี่ยต่างกันอยู่บ้าง
ค่ะ
ที่อาร์กติก ผลกระทบที่ชัดเจนมากที่สุดก็คือ ทะเลน้ำแข็งมันละลายเร็วขึ้น ซึ่งเราคุยกันแล้วว่ามันสำคัญกับหมีขั้วโลกมาก พอน้ำแข็งน้อยลง หมีก็ล่าแมวน้ำยากขึ้น ต้องว่ายน้ำไกลขึ้น เหนื่อยขึ้น อันนี้คือภัยคุกคามตรงๆเลย
อืม ค่ะ แล้วที่แอนตาร์กติกาซับซ้อนกว่าเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะแอนตาร์กติกาเป็นทวีปใหญ่ แล้วก็ลักษณะภูมิประเทศ กระแสน้ำอะไรมันซับซ้อนกว่า บางพื้นที่อย่างเช่น คาบสมุทรแอนตาร์กติกทางตะวันตกเนี่ย น้ำแข็งละลายเร็วมากครับ ซึ่งก็กระทบเพนกวินบางชนิดที่อยู่แถวนั้น
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน บางพื้นที่ทางตะวันออกของทวีป ซึ่งมันสูงกว่าหนาวกว่า กลับมีรายงานว่าน้ำแข็งบนพื้นทวีปเนี่ยอาจจะหนาขึ้นในบางจุดด้วยซ้ำเพราะหิมะมันตกสะสมมากขึ้น
อ้าว มีหนาขึ้นด้วยเหรอคะ ซับซ้อนจริง
ใช่ครับ มันไม่ตรงไปตรงมาเหมือนที่อาร์กติกเท่าไหร่ แล้วก็มีอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่น่ากังวลครับ อย่างที่ไทย พี บี เอส Podcast เคยให้ข้อมูลไว้
ๆ ค่ะ ยังไงคะ
คือ บางทีการเปลี่ยนแปลงของอากาศมันไม่ได้ทำให้อุ่นขึ้นอย่างเดียว แต่มันทำให้เกิดความแปรปรวน เช่น อาจจะมีปีที่มันเย็นลงผิดปกติทำให้มีน้ำแข็งในทะเลใกล้ๆชายฝั่งก่อตัวมากขึ้น
เอ้า น้ำแข็งมากขึ้นก็น่าจะดีใช่ไหมคะ
ฟังดูเหมือนจะดีครับ แต่กลายเป็นปัญหากับเพนกวินบางชนิด อย่างเพนกวินจักรพรรดิพอน้ำแข็งมันเยอะขึ้น พ่อแม่เพนกวินก็ต้องเดินเท้าข้ามน้ำแข็งเนี่ยไกลขึ้นนานขึ้นเพื่อจะไปหาอาหารในทะเล
อ๋อ ค่ะค่ะ
พอกลับมาก็อาจจะช้าไป ลูกนกที่รังรอก็หิว ทนไม่ไหว อดตายไปก่อน มีข้อมูลที่น่าตกใจมากจากแหล่งหนึ่งเขาบอกว่าบางพื้นที่เนี่ยอัตราการรอดของลูกเพนกวิน ลูกแมวน้ำตอนนี้อาจจะเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์แล้วด้วยซ้ำครับ
สิบเปอร์เซ็นต์โห น่าใจหายมากเลยค่ะ ฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย ที่เกิดในดินแดนไกลๆ อย่างขั้วโลก มันส่งผลกระทบมาถึงบ้านเราอย่างประเทศไทยบ้างไหมคะ
ส่งผลแน่นอนครับ แล้วก็สำคัญมากด้วย ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดจับต้องได้มากที่สุดก็คือ ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นครับ น้ำแข็งที่ละลายทั้งจากกรีนแลนด์ในอาร์กติก แล้วก็จากแอนตาร์กติกาเนี่ยมันไปเพิ่มปริมาณน้ำในมหาสมุทร
ค่ะ ซึ่งก็จะกระทบพื้นที่ชายฝั่งทั่วโลก
ถูกต้องครับ รวมถึงกรุงเทพ แล้วก็จังหวัดชายทะเลของไทยด้วย อันนี้คือผลกระทบทางตรงเลย นอกจากนั้นการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิน้ำทะเล น้ำแข็งที่ขั้วโลกเนี่ยมันยังไปกระทบเอ่อรูปแบบกระแสน้ำในมหาสมุทรแล้วก็การไหลเวียนของอากาศทั่วโลกด้วย
ซึ่งก็โยงมาถึงสภาพอากาศบ้านเรา
ใช่ครับ มันมีอิทธิพลต่อสภาพอากาศ อย่างปริมาณฝน ความรุนแรงของพายุในภูมิภาคต่างๆ รวมถึงบ้านเราด้วย แอนตาร์กติกาเนี่ยเขาเปรียบเหมือนเป็นเครื่องปรับอากาศของโลกเลยนะ การเปลี่ยนแปลงที่นั่น มันเลยเหมือนเป็นสัญญาณเตือนถึงผลกระทบต่อโลกทั้งใบครับ
ฟังดูแล้วขั้วโลกทั้งสองที่ถึงแม้จะดูไกลตัวเรามากๆ แต่จริงๆ แล้วมันเชื่อมโยงกับเรากับโลกทั้งใบอย่างแยกไม่ออกเลยนะคะ จากการคุยกันวันนี้เนี่ยเราเห็นภาพความแตกต่างที่น่าทึ่งมากๆเลยของสองขั้วโลกนี้
ครับผม ตั้งแต่เรื่องแผ่นดิน แผ่นน้ำแข็ง อากาศ สิ่งมีชีวิต วิวัฒนาการไม่เหมือนกันเลย
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าโลกเราเนี่ยมีความหลากหลายซับซ้อน แล้วก็แต่ละที่ก็มีเอกลักษณ์มีความเปราะบางของตัวเองนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยค่ะ มันทิ้งคำถามหรือประเด็นอะไรให้เราได้คิดต่อกันบ้างคะ
ครับ ประเด็นที่น่าจะชวนคิดต่อนะครับก็คือ พอเราเข้าใจแล้วว่าสองขั้วโลกนี้มันมีเส้นทางวิวัฒนาการที่ต่างกัน ระบบนิเวศมันเปราะบาง ก่อตัวมาเป็นล้านๆปี ทีนี้การกระทำของมนุษย์เราในปัจจุบัน หรือในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผลกระทบทางอ้อมจากโลกร้อนที่เราก่อขึ้น หรืออาจจะเป็นการแทรกแซงโดยตรง อย่างไอเดียเรื่องการย้ายสัตว์ข้ามถิ่นที่เราคุยกันว่ามันอันตรายมาก
ค่ะ
การกระทำเหล่านี้มันจะส่งผลกระทบต่อโลกน้ำแข็งที่ดูเหมือนแข็งแรง แต่จริง ๆ มันเปราะบางมากเนี่ย อย่างรุนแรงและคาดไม่ถึงได้ยังไงบ้าง แล้วคำถามสุดท้ายก็คือ แล้วมันย้อนกลับมาสู่ความรับผิดชอบของเราทุกคนยังไง ในการที่จะช่วยกันปกป้องดินแดนที่ถึงจะอยู่ไกล แต่ก็สำคัญมากๆ ต่อสมดุลของโลกทั้งใบนี้ครับ